มุมมองเรื่องความรักของต้าอู่ต่อเพศเดียวกันหรือ แอล จี บี ที คิว ใช่ไหม ด้วยความที่เราก็อยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้วเนาะ แล้วก็จะพูดยังไงดี ตัวพี่สาวเราเอง พี่ชายเราเอง พี่สาวเราก็เคยมีแฟนทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย คือนี่รู้สึกว่าแล้วนี่แบบเสพอะไรอย่างนั้นอยู่กับอะไรอย่างนั้นแบบด้วยครอบครัวเราอะป้าเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจอคนแบบนี้มาเยอะ อู๋รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่อง มันอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับบาง บาง community ในประเทศไทยยังไม่เป็นที่ยอมรับมันมี แต่ถามว่าตอนนี้มันมันมันแปลกไหมอู๋ว่ามันไม่แปลกเรื่องความรักมันเป็นเรื่องความรู้สึกกับทุกคนจริงไหมความสบายใจถ้าเรายังไม่ได้มองไปถึงเรื่อง เรื่องเรื่องแบบ เรื่องเซ็กส์หรืออะไรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันแค่เป็นความรักต่อเพศเดียวกันนะ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคน คุณเป็นผู้หญิงคุณเคยมองผู้หญิงสักคนหนึ่งน่ารักปะล่ะ มันก็ไม่แปลกถูกไหมกับการที่เราเป็นผู้ชายแล้วเรามองผู้ชายสักคนหนึ่งว่าเขาน่ารัก เออมันก็ไม่แปลกหรือว่า บางครั้งเรามอง ใครอะ บางครั้งทอม ก็น่ารักเข้าใจว่ามันมันไม่สามารถแบบมาปิดกันได้ว่าอยู่เป็นอะไรบางครั้งทอมเพื่อนทอมก็ยังบอกว่ามึงผู้ชายคนนี้หล่อทั้งที่มันเป็นทอม งงไหมงงคือทุกอย่างมันไม่มีอะไรมาปิดกั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่า มุมมองของต้ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าการที่เรามีความหลากหลายทางสังคมมากขึ้นแล้วถ้าวันหนึ่งมันเป็นที่ยอมรับนี่ว่า มันจะมีอะไรให้เรียนรู้มากขึ้นนะทุกคนเข้าใจไหมไม่แบบ ความคิดการได้รับการยอมรับที่เท่าเทียมกันทุกอย่างอะทุกคนมัน มันจะมีอะไรมากกว่านี้ถามว่าตอนนี้ประเทศเราไปตรงนั้นหรือยังก็ยังไม่ถึงณตรงนั้นเข้าใจปะอู๋ยังมองว่าในหลายๆอย่างมันยังมีความ bias อยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็นั่นแหละที่รู้สึกว่า ตอนนี้มันมันมันไกลมากแล้วแล้วถ้าเราไปมองแบบ มองที่ต่างประเทศมันไกลไปกว่านี้อีกอ่ะอู๋เลยรู้สึกว่า สำหรับอู๋ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่อู๋ก็เห็นกับมันแล้วก็อยู่กับมันมานานมากๆแล้วด้วยครับ ไม่แปลกทุกคนไม่แปลกทุกคนเรามองไปรอบข้างเพื่อนเราถามจริงๆเราไม่รักเพื่อนเราอ่ะถ้าเพื่อนเราเป็นอย่างนั้นถือว่าแบบ เรา เราเอาอะไร แค่คำว่า แอล จี บี ที คิว มีมีอะไรยาวอีกนะมันมียาวกว่านี้ A พัดป่ะ นั่นแหละ ทำไมเราต้อง เนี่ยพูดถึงแล้วอูก็เห็นเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่พูดถึงในรายการเนี่ยอูรู้สึกว่าทำไมอ่ะทำไมทำไม คนเรามีความสามารถทำไมต้องเอาคำนี้มา <coughs> มากั้นหรือมาตีหรือมาแบบ หรือเป็นที่ที่เขาจะออกมาไม่ได้เข้าใจปะ เออมันไม่มันไม่แฟร์เข้าใจปะทุกคน เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าทุกคนมันเท่าเทียมกันถ้าอย่าเอาคำนี้มาเป็นอะไรที่บังตา คุณบังตาเอาไว้อะทุกคนเข้าใจปะอืม แล้วจะเจออะไรที่มันแบบมากกว่านั้นขึ้นไปอีกนะครับ ตบมือนะฮะเย้